ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียว และไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง มันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
เป็นอะไรอ่ะ แต่ผมก็ไม่ขอโทษ
แล้วทำไมอ่ะ รุ่นพี่ก็ดีกว่า
จะเอายังไงอ่ะ
ต่อยเลยไหม
ไป
ไอ้เขียวเรื่องผู้หญิง
ครับ ป.5 กับ ป.4 เขาต่อยกันอยู่ครับ
ที่ไหนลูก
ที่ลานกิจกรรมครับ
เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงห์ใหญ่
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
พี่เขามาทำผมก่อน
ใคร
ใครอ่ะ
ใครทำ ใครเริ่ม ใครเริ่ม
พี่เขาเริ่มมาจากโรงอาหารครับ
เรื่องอะไรกัน
พี่เขามาแทงคิว
แล้วทำไมเธอต้องแทงคิว
ผมหิวข้าวครับ
อ๋อ แล้วตอนเช้าเธอกินข้าวหรือยังนี่
ยังครับ
อ๋อ ทำไมเธอไม่ทานข้าวมานี่ แล้วเธอ เขาเริ่มก่อน แล้วเธอ ทีหลังเธอไม่ต้องไปเริ่ม ไม่ต้องไปทำอะไรเขา เธอบอกครูเลย ครูทุกคนในโรงเรียนเธอบอกได้หมดเลย เข้าใจไหม นี่มาต่อยกันเลย เดี๋ยวไปห้องปกครองเลย มาได้หมดเลย มา เดินมา ไปเป็นแถว ไปแถวเธอ ต่อไป ต่อไป ต่อเขา ที่ครูเรียกเธอมาพบกันทั้งสองฝ่าย เธอรู้ใช่ไหม ปัญหาคืออะไร ทะเลาะวิวาทกัน คุณครูเคยพูดแล้วใช่ไหม ตอนเปิดภาคเรียนเลย ตอนวันประชุมผู้ปกครองอ่ะ คุณครูก็ย้ำแล้ว ว่าเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน เราจะต้องไม่ทะเลาะกันเอง ครูก็ต้องเรียกมาพบ แล้วทะเลาะกันเนี่ย สมมติเกิดหัวร้างข้างแตก นักเรียนล้มลงไป หัวโน หัวแตก ฟันหัก ปากเลือดออกนี่ ใครเดือดร้อนอีก ครูอีก ต้องพาไปไหน ต้องพาไปหาหมออีก ไปโรงพยาบาลอีก ทีหลังอย่าให้เกิดเรื่องนี้อีก และปัญหาก็เกิดจากใครคะ ผมใช่ไหม ทีหลังต้องทำยังไงคะ มาหลังก็ต้องอยู่ข้างหลัง ถึงจะหิวยังไงก็รอแป๊บเดียว ได้กินแน่นอน และผมก็ทีหลังเป็นยังไง อย่าใจร้อนนะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยว วันนั้นคุณครูเคยให้ลงรายการเอกสารเลยใช่ไหม ว่า หลักเกณฑ์การทะเลาะวิวาทเป็นยังไงให้คะ เดี๋ยวครูจะหาผู้ปกครอง เอาเบอร์โทรผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวจะต้อง เรื่องนี้นะคะ จะต้องให้ผู้ปกครองรับทราบเพื่อป้องกัน ทีหลังเธอจะได้ไม่ทำอีก สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ลูกได้ไปบอกยังคะว่าวันนี้มาเพราะอะไร
มีอะไรเหรอคะ
คุณแม่ทราบไหมคะ
ไม่ได้บอกเลยค่ะลูกที่บ้านไม่เรียบร้อยมากไม่น่าจะ
อ๋อทำไมไม่บอกผู้ปกครอง ก็คือนะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยเขาสองคนเนี่ยทะเลาะกันแล้วต่อยกัน ก็คือเริ่มด้วยคนนี้ค่ะคุณแม่
อยู่บ้านดีมากเป็นเด็กเรียบร้อย
เขาหาเรื่องเขาไปแซงคิวกันตอนทานข้าวแล้วทีนี้ก็พอดีทะเลาะกันทีนี้ร่วมกันทะเลาะด้วยก็หลายคน
นะ รวม ลูกไม่ได้ทำใช่ไหมคะไหนบอกแม่สิลูก
คุณแม่นี่ค่ะคุณแม่ดูคุณแม่ดูคุณแม่ดูก่อนคุณแม่ดูก่อน รูปนี้ลูกคุณแม่เพราะโรงเรียนเรามีกล้องวงจรปิดนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยมันมีมาตรฐานความปลอดภัยในกรณีที่ว่า
อยู่บ้านเรียบร้อยมากไม่น่า
เหมือนบางคนอ่ะผู้ปกครองอ่ะคุณครูพูดไปนี่ไม่เชื่อ เนี่ยพอเอาดูหลักฐานให้ดูหลักคุณแม่ วันนี้ค่ะเหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้แล้วทีนี้เนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าการทะเลาะวิวาทเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โรงเรียนนะคะ มันดูไม่มีความปลอดภัย นะคะเพราะโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ มีแผนเผชิญเหตุมีกล้องวงจรปิดมีตู้แดงเนี่ยให้ตำรวจมาเช็คได้ตลอดเวลาเลยเรียกผู้ปกครองมาพบ เพื่อจะชี้แจงให้คุณแม่ได้ทราบเนี่ยว่านะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทะเลาะวิวาท ทำให้โรงเรียนเรานะคะตอนนี้ดูไม่ปลอดภัยคนอื่นก็เอาแบบอย่างเอาตามกันได้อีก เข้าใจไหมคะ ที่เราเนี่ยชี้แจงให้ผู้ปกครองรับทราบอาจจะมีการ ลงโทษขั้นแรกก็คืออาจจะกล่าวตักเตือนก่อนเข้าใจไหมคะเคลียร์กันเลย แล้วก็คุยกันเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยให้สัญญากันว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเอาจับมือกันค่ะลูกจับมือกัน จับมือกันดูหน้ากันด้วยเอากล่าวขอโทษซึ่งกันและกัน ทีหลังจะไม่ทำอีกแล้ว
พี่ขอโทษนะทีหลังพี่จะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
ดีกันนะ
ครับ